สวัสดีครับผม ผมบ่าวบอลคนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มาปล่อยว่าวครับผม เอ่อวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็เป็นช่วงฤดูฝนครับ ช่วงกลางปีครับ เป็นครั้งแรกครับวิ่งว่าวกรกฎาครับ เป็นลม ลมจะเป็นลมร้อนนะครับ มันจะตรงข้ามกับลมหนาวครับ ทิศทางลมร้อนครับ ก็ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ นะครับ ตอนนี้ลมแรงมากครับ สนุกก็ลั่นครับ แต่ว่าผมปล่อยเชือกยาวมากนะครับ ผมกะว่าจะปล่อยเชือกให้หมดก็แล้วก็ ม้วนใหม่ครับให้มันแน่นๆครับ ข้างบนก็เป็นว่าวเวียดนามนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับ เวียดนามน้อยนะครับ เดี๋ยวว่าจูบครับ ฟังเสียงครับ โอเค ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่เล่นว่าวช่วงนี้นะครับ เพราะวงการนี้ผมก็เพิ่งจะจริงจังก็ปีนี้นะครับ แต่สมัยเด็กน้อยก็ ก็เคยเล่นครับ แต่ไม่เล่นว่าวใหญ่ครับ จะเล่นเป็นพวกว่าวอีลุ่มครับว่าวว่าวเออว่าวปักปักว่าวปักเป้าครับ ไอ้ว่าวจุฬาว่าวอีหางจะเล่นไม่เป็นครับสมัยเด็กน้อย แต่ว่าช่วงนี้ก็เล่นเป็นแล้วโตแล้ว <laughs> ง่ายมากก็เล่นเป็นครับผมบอกอีสานดีกว่าเนาะ บอกอีสานดีกว่าเออ ผมบอกไทยบ่ค่อยของอะนะ ปีนี้ฝนดีนะครับ ปีนี้ฝนตกประจำครับ ผู้ใดว่าแรงนี่แรงว่าเราแรงนี่มั่วแหละครับ มันก็จะมีความเชื่อแบบโบราณครับ ก็คือ ถ้าวิ่งว่าวนี่มันจะแรงนะครับ ให้ชมว่าครับ ก็สนุกกำลังห่าวแล้วครับกำลังดื้อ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 เลยครับ ช่วงนี้ลมแรงนะครับ สัปดาห์นี้ลมแรงนะครับจากดูพยากรณ์ ช่วงกลางวันนี่ลมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ผมดูพยากรณ์นะ จริงๆลมลมแปดขึ้นก็สามารถเล่นว่าวได้นะครับ ลมแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถปล่อยว่าวได้ โอ้สนุกดังดี ไม่ได้ปล่อยหลายเดือนแล้วครับ ห่างหายครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ อันนี้ก็จะปล่อยสักพักครับ แล้วก็ค่อยจะเอาลงนะครับ ผมจะไม่ปล่อยสอดแจ้งนะครับ กลัวมันจะตกครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำนาแล้วครับ หว่านข้าวกันหมดแล้ว เราจะไม่เล่นนะครับ เพื่อมันตกใส่เขาเข้าเจ้าครับ เดี๋ยวเป็นเรื่องครับ เออลมดีขนาด ตอนนี้ลมแรงครับจูบมากครับตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็พามาชมว่าวช่วงกลางปีนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นผมลืมบอกครับผมอยู่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นอำเภอแวงใหญ่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่แล่นว่าวกลางปี ในชีวิตผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวปล่อยสักสักพักหนึ่งผมก็เอาลงนะครับผม